สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู งาน มิตติ่ง นะครับวัยรุ่นปีลึกนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ วัยรุ่นปีลึกนะครับวัยรุ่นยุค ไม่ใช่90นะ ยิ่งกว่า90นี่ครับผม เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้บรรยากาศนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สะพานพุทธนะครับ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ดูกันไปเรื่อยๆแล้ว ดูฝั่งนี้ก่อนนะ ค่อยๆไล่ไปนะ ประมาณนี้ประมาณนี้
เห็นว่าคู่เลยไหมเราคู่แฝด
ติดทับทิมแล้วก็ติดไอ้นี่ด้วย
เอาหลวงพ่อความก็จะถ่ายรูป
ผมใส่แล้วแม่งติด
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ของผมไอ้เทียมแม่งก็ติด
RX RXZ
ติดไอ้
RXK นะคอนคอร์ดนะครับ
ตัวที่ใส่ยาปีก
เดี๋ยวดูกันไปเร็วๆเลยนะครับผม
ไม่เอาไปลง
ของผมติดตาแมวแม่งขูดตาแมวเป็นไอ้นี่เลยเป็นร่อง
เรื่อยๆไปถ่ายรูป
หันหน้าหากันเลยมา
เนี่ยคันนี้สุดจริงครับผมคอนคอร์ด
หันหน้า
โอ้โหดูยังไงดูท่อดิ สุดยอดเลยอะ
แฝดแฝด แฝดคนละฝา
นี่สีขาวยังหล่อเลย
ตรงนี้มันก็โค้ง
กินคีนเลยคันนี้ ดูกันไปเรื่อยๆครับผม ฝาน้ำมัน คันเขียวยังรอครับผม RXZ นะคันนี้ ฝาน้ำมันอย่างสวยครับผม ดูแผงคอเจาะด้วยโอ้โห แฮนด์ SRX ด้วย โอ้โหนี่คันนี้ครับผม ยังสวยครับผม โครงแดง รถสีขาว โอ้ท่อสวยมากเลยนะ นี่โครงม่วงล้อม่วง วันนี้น่าจะมีสัก 70-80 คันนะครับวันนี้ มันก็แปลกตาดีนะครับผมเคยถ่ายแต่พวก KR LS นะครับวันนี้มาเจอโอ้โห เจอคอนคอร์ด ไม่รู้เรื่องเลยครับผม เราถ่ายไปให้ดูอย่างเดียวนะผม เฮ้ยคันนี้สวยดีอะ ดุเลยอะ นี่อย่างนี้คันนี้เนี่ยโอ้โหเดิมๆเลย โอ้คันนี้ท่ออย่างสวยอะ ดูท่อโคตรสวยเลย เนี่ยดูชุดหน้าเขาโอ้โหแม่ง นี่ไฮไลท์ในงานเลยคันนี้ เดิมๆคันนี้เดิมๆเลย นะครับบรรยากาศประมาณนี้ครับบรรยากาศ ผมเป็นรถสวยๆกันเลยครับผม เนี่ยบรรยากาศครับตอนนี้อยู่ที่สะพานพุทธนะครับ
เฮ้ย ทำเนี่ยเอาไปดิ เอาไปปั้นดิ ก่อนที่จะขาย
นี่ครับให้ดูไปเรื่อยๆสวยไหมครับ เหยียบเมียเขา นี่เป็นไง
ใส่ยามาฮ่านี่ผมต้องใส่หน้ากาก
รถแม่งอย่างเนียน
ใช่มีโอนปากข้าง
โคตรเนียนเลยคันนี้ ความหน้าแล้วก่อนไง นี่คันนี้ โค้งเขียว โอ้โหดูไป กระปุกไม้ติดกับไฟหน้าแล้วผม โหแม่งโคตรสวยเลยคันนี้ เก็บทุกรายละเอียดเลยคันนี้ ดูเบาะเป็นไงเบาะ โหแม่งโคตรสวยเลยเบาะ
มีเดียวคันนี้เขาจะมีคู่แฝดอีกคันหนึ่ง
นี่ VR ครับ LS ก็มาถังปาด LS ถังปาด ดูกันไปเรื่อยครับผม เนี่ยคันนี้ยังสวยนะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ
ซื้อของเนี่ยก็สวยพี่ของ GPX ก็สวยนะไอ้ไม
ยังไงลายสวยไหม
ตัว GPX 250กับไมมันสวยนะ ไม
ที่เอดี้มัน
มันเป็น
เดี๋ยวมาดูชุดหน้าครับ
อะไรนั่นน่ะ
มันเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาเร่งออกมารอบ แต่ต้องตัว GPX 250
ดูสีครับ
อ๋อ
นะ
ดิฟเพชรมาคันนี้
GPX เออก็นั่นแหละ
GPX 250ที่ไฟหน้ามันเป็นแบบไฟกลมๆแล้วมีเส้นๆข้างหน้า
โคตรหล่อเลยคันนี้
สวยไมมันต่อ
ดูท่อเลยเป็นไง
GPX รถจีนอ่ะ
นี่มันมีทั้งฐานเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ขาพี่นกจัดให้ใหม่ ตอนแรกผมเอาขาเดิมมาตัดต่อเอาแต่ว่าช่องเนี้ย มันติดไปมันใส่ค้ามลงไม่ได้ผมเลยพี่นกจัดการให้หน่อยเพราะว่า
กินคีนแล้วคันนี้
ช่วงนี้มันห่างออกมาเยอะผมก็เลยให้พี่นกจัดการให้ใหม่หมดเลย
ครับ
ขา
ตอนนั้นพี่สั่งออกมาพี่นกค้านี้
ใช่ไอ้ที่มันแข็งเพราะว่าไอ้หูมันสั้นไงพี่มันเลยแข็งไง
เขาเข้ามากันเดียวเกิดเลย รถนะจอร์ดอ่ะแกอยู่ไอ้วัดบางชน แกจะมีคู่แฝดอีกคันหนึ่งเขียว
ชุดหน้าชุดหน้า ท่ออย่างสวยครับผม
ตอนนั้นไม่กึ่งมาใช้ได้ไหมเละไหมล่ะ
นี่ KR
ไอ้ที่ตอนนั้นที่ไปให้ตาหนวยกึ่งมา
พลังธรรมชาตินะครับ
ไอ้ ตัว
อันนี้รถในสำนักนสิทธิ์โมดิฟายนะครับ
ต้องไปเชื่อมใหม่ใช่ไหม
ผมเอาตัดต่อแกนให้เพราะว่าผมจะเอาของใส่ ก็คือลูกเอาของมันเป็นของซูกิอ่ะแต่ผมตัดต่อเรียบร้อยแหละแต่ว่าเหลือแค่ถอดแกนออกก็ใส่เข้าไป เพราะว่ามันความยาวมัน
มากันเรื่อยๆครับ
เดิม
วันนี้น่าจะ
แต่อันเนี้ยสั้นกว่ากันหน่อย
80 70 80 คันนะวันนี้
สั้นกว่าแค่รูเดียวเงี้ย
โอ้คันนี้ยังสวยครับโครงแดงรถสีขาวขอบทอง
เพราะว่าตอนแรกอะใส่ของ JR เดิมๆอะ
นิ่มใช่ไหม
มันก็แข็งแต่ว่าแข็งไม่มากเท่าไหร่แต่ใส่เนี้ย
เป็นรถที่สวยครับผม นี่เดี๋ยววันนี้ นี่ดูปอก
ร้อนเลยกะจะเอา
ดูปอกแฮนด์ เป็นไง มีแต่รุ่นใหญ่นะครับวันนี้ วัยรุ่นไม่ค่อยมี
เชื่อมมา
ใส่เชื่อมมาเรียบร้อยแต่งเรียบร้อยแล้ว
ความหน้า
ไม่ใส่
ดูท่อครับผม
ฮะ
ไม่ใส่
กะจะใส่อยู่แต่ว่ามันต้องถอดแข็งเลยพี่ผมไม่กล้าไปถอด
นี่ดูสีโครงเลย
อ่ะแล้วอันนี้ก็คือที่เราไปเชื่อม
ดูสีโครง มันสีแข้ง
ไม่ใช่
อันนี้มันใส่ได้ของ KTR ตัวเดียวกัน
โคตรหล่อเลยครับ ดูไปเรื่อยๆครับ
อันนี้มันเป็นของอะไร KTM ของแท้จริง ไม่มันปั้นหรอก จากเนี่ย แรกยาวใส่อันนี้
เนี่ยเดิมๆ นี่ค่ะนี่ โครงชมพูล้อแดง โอ้มีแต่รถสวยๆครับ เห็นอย่างนี้นี่ทำกันเป็นแสนกันนะครับ นี่เดิมๆเดิมๆ เดิมๆจะสูงๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไปบ้านแกแล้วเกิดกิเลสชิบหายเลยจริงๆนะ ไปบ้านแกเกิดกิเลสแล้วกี้เคยเปิดบ้านในบ้านให้ดูนะหยิบมาแต่ละอย่างโอ้โห เห็นแล้วเกิดกิเลสนะเห็นแล้วแม่งเกิดกิเลสเลย ได้นั่นแหละแต่ราคาแบบ
RXZ ดูไปเรื่อยๆครับผม มีแต่รถสวยๆครับผม ดัดก็มา ดัดตัวเก่า โหแม่งคันนี้โคตรสวยเลยครับ ดูสวิงงามซะก่อนเป็นไง เกียร์โยง ขาตั้ง โอ้เก็บงานโคตรเนียนเลยวะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ท่อสวยมากนะ ดูปั๊มหน้า ประมาณนี้ประมาณนี้ บรรยากาศดีมากวันนี้ฝนไม่ตกนะครับแต่ครึ้มๆนะครับ แดดก็ไม่มี ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย ใครกำลังปั้นอยู่ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ
ไอ้เลขข้างล่างมันก็แม่งเห็นมันมีรอยเจียแล้วไอ้ ที่เห็นแต่
ดัด แล้วตัวเก่า
แต่ตรงหัวตอกเลขมา ซื้อมา1,000 กว่าบาท เปลี่ยนใหม่ก็ถูกเปลี่ยนแจแท้เลยมันแรกใส่
นี่ LS ก็มา LS
ขี่กระแทกรถดับเสีย
ได้ก็อกไก่ไม่ได้
โอ้เป็นไงอย่างสวยเลยดู ตัวยึดหัวคาร์ดโคตรสวยครับโอ้ท่อสวยมากเลยนะ วันนี้ผมมากับยำมะม่วงซิ่งครับ บรรยากาศครับคนเยอะมากครับดู บรรยากาศครับ นี่จะมาดู ฝั่งยำมะม่วงซิ่งกันนะครับ โอ้คันนี้สวยมากครับ ยำมะม่วงซิ่งส่งเข้าประกวดคันนี้ โอ้สวยจริงอันนี้สวยจริง ดูดิเป็นไง สีสวยยัง เขาเรียกสีเหลือบใช่ไหมสีเหลือบเหมือนน่าจะสีเหลือบนะ เนี่ยผมอยากได้ L สีเหลือบเนี่ยสีนี่แหละ ประมาณนี้
มา
พัน
นี่ไงแซ่บ
วัยรุ่นยังขี่
ไปดีพี่
เป็นไงวัยรุ่นยังขี่ครับผม
เปิดร้านขายอะไรอยู่แต่ก่อน
นี่มัน
เลิกแล้ว ไหนรถแก
รถของรุ่นใหญ่นะเนี่ย
นี่เหรอ
วัยรุ่นก็ยังขี่กันนะผม อายุ17 18ไม่ทันแน่รถพวกเนี้ย ยุค80แล้ว นี่อันนี้เป็นไงโอ้โห มากันเรื่อยๆนะครับ เบิ้ลเพื่ออะไร <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห RFZ ยังสวยอันนี้ สวยมากเลยอันนี้ดูสี ปั๊มหน้าปั๊มหน้า เป็นไงเป็นไง นี่เดิมๆแล้วเดิมๆแล้ว นี่คันนี้ก็สวยนะวันนี้ มิชชินสีฟ้านะครับ รถก็สีฟ้าโอ้ยสุดจัด อย่ามาวงซิ่ง นี่ L ตัวเก่าก็มาแล้ว L ตัวเก่า วันนี้เห็น L 3 คันนี่ บรรยากาศโดยรวมนะครับRGV เหรอเนี่ย ใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะรถรุ่นอะไรเนี่ยน่าจะ RGV นะ จิโกโลเดียว รถพี่ตีเรสซิ่งนะครับ เนี่ยวันนี้ผมมาพี่ตีเรสซิ่งรถพี่ตีเขา นี่ขาย วิเตอร์เลยนะครับเนี่ย ขายวิเตอร์มาเอาคันนี้เลยอ่ะ แหมวัยรุ่นปีลึกจริงๆพี่ตี นี่แกเพิ่งทำเสร็จนะครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับ นี่ เป็นไง
โอ้ไม่ขับโนวามา
บักเคลาวสตาร์แล้วคนนี้ มามั่วหน้างานนะครับโอ้โหไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยครับผมไม่ได้ KR มาได้ไงใช่ป่ะ นี่ลาวสุดในงานนะครับ เคยรีวิวไปแล้วคันนี้ เดี๋ยวจะไล่ไปน็อตเงินนะผม เดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบนึง ไล่เบาแล้วผมเจาะให้หมด บรรยากาศดีมากผม เห็นโนโวตัวแรกนะครับ H-Max โหนี่คลาสสิกมากอันนี้ นี่รุ่นใหญ่เลยคันนี้ ดูไฟหน้าแล้วก่อนนะ เป็นไงพวกคลาสสิกแล้ว นี่วิเตอร์ น่ะ KR
ผมขายที่ ว่าหยิบ แล้วคนไม่รู้เนี่ยผมบอกให้ยังไงรู้ป่ะเจ้าของรถคือทางรถเลยหรือไม่ก็
ไม่ติดหรอกเอาไงมันติดตลอดล่ะ
ไม่
แต่บรรยากาศโดยรวมครับผม
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันรถรุ่นอะไรมั่งครับผม
ทาบอกเลย บอกเลยเดี๋ยวผมให้มา
โซนิกก็มาโซนิก เซอร์ปิโก้ครับ คาวามีน้อยครับ
แถว
ตกแล้วก็ มันก็หยุด แล้วก็
ได้หมดทุกคันอะ
บ่ายสองมันก็ตกอีกแล้วพอบ่ายสามมันหยุด
ขาไม่ตรง
เอาปั๊มนาโคตรเด่นเลย
ไอแซดน่าขี่
ใช่
มันมี balancer
แต่มันขี่
มันมี balancer มัน
ก่อนมันจะสั่น
ก็วิ่งดีอ่ะ มันก็ดึงดี
บรรยากาศครับบรรยากาศเอามาฝากกันครับผม
ใช่
คิดตัม พี่ตีสีเลสซิ่ง
กดทีเดียวสวิตช์กระเด็นเลย
คิดตัม โอ้โหหมวกกันน็อกโคตรเท่เลย นี่คันนี้สวยจริงเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก นานๆจะได้ลงคลิปสักทีครับผม นะครับใครที่ชอบ2จังหวะนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ใครจะมาก็ตามมาได้นะครับยังทันอยู่นะครับ ประมาณนี้วันนี้ดู พี่ก็นั่งกินเหล้ากัน วันนี้คันนี้โคตรสวยนะ ดูคันนี้ผมชอบที่สุดแล้วคันนี้
ไม่ได้แล้วเฮีย
เป็นไงดูโอ้ยังหล่อ
เต็มอยู่อ่ะนะ หรือว่าเอาสกอตเทปเดี๋ยวผมวิ่งไปซื้อ
โคตรสวยอันนี้
ย้ายก็ไอ้เหี้ยกูได้จาน
จานสวยนะ
ได้อยู่พี่เป็นเหล็กหล่อ
ฝาน้ำมันยังรอเลย
ก็น่าจะแท้ว่ะแต่เรามันแท้เขาอะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิต
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ห่ออะไร
ที่บอก
ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไร สิ่งเดียวที่อยู่ใจเราอยู่
ตอนนี้สวยที่สุดในงานแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ให้เราห่างกัน
สำหรับผมนะ
คือความห่วงใยที่เธอให้ฉันคำพูด
เป็นโควิด
ยังไง
อ๋อไม่น่า
ที่เธอ
โควิดแดง
ให้ฉันได้รับรู้ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะเลือกสูงที่เกินค่าหากมาจากใจ หากมาจากสายตาฉัน และสิ่งที่นั้นบอกกันให้รู้ตลอดว่า ฉันและเธอจะเดินไป อยากจะเธอ อยากจะ ฉัน
มากันเรื่อยๆครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใต้ฝุ่น เรสซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ